สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาก๊อปเสื้อตัวนี้กันนะคะ เป็นเสื้อ แบบใส่สบายสบายนะคะ ถ้าเป็นสีขาวนี่ก็สามารถใส่ไปวัดปฏิบัติธรรมได้นะคะ ถ้าเป็นผ้าลายลายก็ใส่แบบ สบายสบายนะคะ ใส่แบบอันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ รอบอกรอบเลยเนี่ย สี่สิบแปด นิ้ว วันนี้เราก็จะมา ก๊อปแบบง่ายๆนะคะ จะเป็นแบบ หลักนิ้วนะคะก๊อปแบบใส่ ตัดใส่แบบง่ายๆสบายๆนะคะ ก็ เรามาก๊อปกันเลยนะคะ อันนี้คือ เราจะหา หาเส้น เส้นอกนะคะ ก็คือเอาจากจุดอกเนี่ยค่ะ อันนี้เราจะเป็นการวัดตัวนะคะ จากจุดอกเนี่ย เราก็ตรงๆมาเลยค่ะ เราจะหาเส้นอกนะคะ ก็จากจุดไหล่เนี่ย เราวัดลงมาเลยค่ะ ก็ถึงจุดนี้นะคะ ได้ สิบเอ็ด นิ้ว เท่ากับเส้นอกเราเนี่ยได้ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ก็จากจุดไหล่ลงมาตรงนี้ สิบเอ็ด นิ้ว ตอนนี้เราก็จะ หารอบอกนะคะ สาบตรงนี้เขาเกยอยู่ประมาณเซนครึ่งนะคะ เราจะวัดตรงเส้นกลางรังกระดุมนะคะ แล้วก็มาที่อก สิบเอ็ด นิ้วครึ่ง ก็เสื้อยาวนะคะ จากจุดไหล่ ลงไปถึงชายเลยค่ะ สามสิบเอ็ด นิ้ว ตรง ด้านชายนะคะ เขาก็ สิบเอ็ด นิ้ว สิบเอ็ด นิ้วครึ่ง เท่า เท่ากับอกนะคะ คือเขาตีแบบตรงๆ มีกระเป๋า แต่นี้บานหน้า บานหน้าเราก็จะวัดเกณฑ์เส้นกลางนะคะ คือไม่ ไม่ได้รวมเกยนะคะ เส้นกลางที่เป็นรังกระดุม บานหน้าเขาอยู่ที่ สิบ นิ้ว หนึ่งกระเบียด ตอนนี้เราก็จะวัดไหล่ ไหล่ ยี่สิบสอง นิ้ว ไหล่เราก็จะบาหลังนะคะ บาหลัง ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ก็ได้แล้วเราก็มาทำกันเลยค่ะ ก็ตีมาเลยค่ะ เป็นเส้นกลางหน้า เราจะทำอยู่ที่หลักนิ้วนะคะ เป็นเส้นกลางหน้าตีมาเลยค่ะ แล้วเราก็ตี จุดไหล่นะคะ อันนี้เป็นจุดไหล่นะคะ เมื่อกี้เราวัด ไหล่มาถึงอก สิบเอ็ดนิ้วนะคะ คือจากจุดไหล่ลงมาเนี่ย ก็คือที่เราวัดในส่วนนี้นะคะ ที่เราหาเส้นอก ก็คือในในส่วนที่ส่วนนี้ อันนี้คือ รักแร้พอดีนะคะ แล้วก็วางตรงๆมา ก็คือในส่วนนี้ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ก็นี่แหละ เราเอามาหาเส้นอก สิบเอ็ด นิ้วนะคะ เป็นเส้นนี้ ได้แล้วก็ ตีเลยค่ะ เป็นเส้นอก แต่นี้อกที่เราวัดไว้เมื่อกี้นี้ สิบเอ็ด นิ้วครึ่ง จากเส้นกลางนะคะ อันนี้คือเส้นกลาง เส้นกลางหน้า กลางหน้ากลางหลังเลยค่ะ เราจะทำหน้าหลังอยู่ในชิ้นเดียวกันนะคะ เพราะเป็นเสื้อแบบหน้าหลังเท่ากันค่ะ ก็อกที่เราวัดได้เมื่อกี้นี้นะ สิบเอ็ด ครึ่ง มาเลยค่ะ ก็ตรงชายก็ตี ตรงๆลงไปเลยค่ะ เสื้อยาว สามสิบเอ็ด นิ้ว ก็วัดลงไปเลยนะคะ จากจุดไหล่เนี่ย สามสิบเอ็ด นิ้ว ตอนนี้เราจะทำคอ เราจะก๊อป ก๊อปจากคอตัวนี้เลยนะคะ ก๊อปจากคอตัวนี้เลยค่ะ แต่เราจะทำกรอบคอก่อนนะคะ ก็คือวัดเข้ามา สามนิ้วค่ะ สามนิ้ว แล้วก็ วัดลง สามนิ้วนะคะ เป็นกรอบคือ สามนิ้วเท่ากันหมด ก็จากนี้มา สามนิ้ว จากนี้มา สามนิ้วนะคะ ก็ได้กรอบคอแล้วเราจะ หาไหล่ เมื่อกี้ไหล่ของเราอยู่ ยี่สิบสองนิ้ว ก็ ยี่สิบสองนิ้วนะคะ ไหล่ เราก็แบ่งครึ่งเลยค่ะ เท่ากับ สิบเอ็ด นิ้ว เราก็จากจุดนี้มาเลยนะคะ สิบเอ็ด นิ้ว ได้แล้วเราตีตรงๆลงมาค่ะ ตอนนี้เราจะดูการ กดลงของแขนนะคะว่าตัวนี้เขากดลงกี่นิ้วเพราะว่าในจุด จุดที่กดลงเนี่ย หนึ่งนิ้วนิ้วครึ่งสองนิ้วได้เลยนะคะ อันนี้เราก็เอามุมของอก วางเลยนะคะกด ของเขากดอยู่ที่สองนิ้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาเลยค่ะ เราจะวัดลงมา นิ้วครึ่งนะคะเป็นชิ้นหลัง สองนิ้วนะคะจากจุดนี้ลงมาสองนิ้วเป็นชิ้นหน้า ก็ตีเลยค่ะ ชิ้นหลัง ชิ้นหน้านะคะ จากจุดนี้มานิ้วครึ่งเป็นชิ้นหลังจากจุดนี้ลงมาสองนิ้วเป็นชิ้นหน้านะคะ แต่นี้บ่าหน้าที่เราวัดไว้ ก็คือ สิบนิ้วกับหนึ่งกระเบียด เราจะหาบ่าหน้านะคะ จากจุดคอกับเส้นอก แบ่งครึ่งเลยค่ะ ก็ตีไปเลยนะคะเป็นบ่าหน้าตรงๆ บ่าหน้าที่เราวัดไว้สิบนิ้วหนึ่งกระเบียด ก็วัดออกมาเลยค่ะ สิบนิ้วหนึ่งกระเบียด ก็อันนี้ชิ้นหน้านะคะเราก็ตีตรงมาเลยค่ะ ตอนนี้บ่าหลัง บ่าหลังที่เราวัดไว้ ยี่สิบเอ็ดนิ้ว ยี่สิบเอ็ดนิ้วเราก็แบ่งครึ่งนะคะ ก็ได้อยู่ที่ สิบนิ้วครึ่ง เราก็วัดออกมาเลยค่ะ สิบนิ้วครึ่ง เป็นบ่าหลังนะคะ ก็จากเส้นไหล่หลังตีมาเลยค่ะ ด้านนอกนี้ก็จะเป็นชิ้นหลังนะคะ ข้างในนี่ก็จะเป็น ชิ้นหน้า เส้นล่างนี้ก็จะเป็นชิ้นหน้านะคะเส้นบนนี้ก็คือชิ้นหลัง ถ้าเพื่อนๆยังไงแบบอันนี้เป็น อยู่ในตัวเดียวกันจะก๊อปออกไปเป็นชิ้นหลังก็ได้นะคะ ในส่วนของเกยกระดุมเนี่ยเขาเกยอยู่ที่เซนครึ่งค่ะ เราก็วัดออกมาเลยค่ะเซนครึ่ง เราจะก๊อปคอนะคะ ให้เท่ากับตัวนี้ เราก็วางเลยค่ะ เอาจุดเม็ดกระดุมเนี่ยอยู่ตรงเส้นกลางนะคะ เส้นกลาง แล้วก็ก๊อปลงไปเลยค่ะ ของเขาจะเป็นกุ้นคอหนึ่งกระเบียดนะคะ เป็นกุ้น แบบไม่มีสาบ เป็นเสื้อแบบใส่สบายๆอะค่ะ ก็จากจุดนี้ออกมา หนึ่งนิ้วนะคะ หนึ่งนิ้ว จากมุมนี้ลงมา หนึ่งนิ้ว เป็น เป็นคอหลังนะคะ ก็จากจุดนี้ลงมา สองนิ้ว จากจุดนี้นะคะ สองนิ้ว เราก็ตีตรงๆมานิดนึงค่ะ ของเขาจะตรงๆมานะคะ แล้วก็จะมามน จากมุมก็ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ก็คอก็ได้แล้วนะคะ อันนี้เขาก็จะเป็นลัง ตอนนี้เราจะ ตัวเนี่ยเรียบร้อยแล้ว ถ้าเพื่อนๆจะก๊อปออกมาเป็นชิ้นหลังก็ก๊อปนะคะ เราจะมาทำแขนกันค่ะ แขนเป็นหลักนิ้วนะคะ อ๋อ ยังเหลือกระเป๋า กระเป๋า วัดจากจุดนี้ลงมาจุดไหล่ สิบนิ้ว สิบนิ้วจากด้านข้างประมาณสองนิ้วครึ่ง จากจุดไหล่นะคะ สิบนิ้ว ชิ้นหน้าประมาณสองนิ้วครึ่ง สองนิ้ว จากจุดนี้นะคะ สองนิ้ว จากด้านหน้าก็จากเส้นกลางนะคะ สองนิ้วสามกระเบียด ก็กระเป๋าปากกระเป๋าจะอยู่ที่ห้านิ้วครึ่งนะคะ ความยาวอยู่ที่หกนิ้ว เขาจะตัดมุมนะคะ กระเป๋าเขาจะมีตัดมุม เป็นมุมนะคะ เราก็วัด วัดขึ้นมาสามกระเบียด วัดมาทางนี้สามกระเบียดนะคะ ก็ตัดมุมเลยค่ะ จากตรงนี้นะคะสองนิ้ว จากด้านหน้าสองนิ้วสามก็กระเป๋าล่าง มีกระเป๋าสามใบนะคะ กระเป๋าล่างสองใบ ก็ขึ้นจากชายมาประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ จากแนวตัวเนี้ยเขาเป็นเส้นเดียวกันนะคะ ก็ขึ้นจากชายมาหนึ่งนิ้ว แนวนี้เป็นเส้นเดียวกันก็สองนิ้วสาม ก็ปากกระเป๋านะคะหกนิ้วครึ่ง ความยาวเจ็ดนิ้ว ก็ตัดมุมเหมือนกันนะคะ วัดขึ้นมาสามกระเบียด วัดมาทางนี้สามกระเบียด ก็คือตัดมุมค่ะ กระเป๋าก็เรียบร้อยนะคะ เรามาทำแขนเสื้อกันค่ะ เราจะวัดวงแขนหน้า และหลังนะคะ วงแขนหน้า เก้านิ้วสาม วงแขนหลัง รวมกันได้ยี่สิบ ยี่สิบนิ้วนะคะ ยี่สิบนิ้วหน้าหลัง ของเราไม่ต่อบ่านะคะ เพราะว่า เราจะทำแบบ ไม่ให้เสื้อหงายหลังสำหรับแบบ ผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้นะคะ เราจะไม่ต่อบ่าก็คือเป็นเส้นนี้เลย คือต่อไหล่เลยนะคะ ยี่สิบนิ้วนะคะ ที่เราวัดไว้วงแขน หน้า หลังรวมกันได้ยี่สิบนิ้ว เรามาสร้างแขนหลักนิ้วค่ะ ก็คือทบกระดาษมาเลยนะคะ ตีเลยค่ะ เส้น เส้นหัวแขนนะคะ เป็นเส้นหัวแขน ตอนนี้เราจะดูแขนลึกของเขา แขนลึกเนี่ย คือสามนิ้ว สามนิ้วครึ่ง สี่นิ้วได้เลยนะคะ ว่าจะใช้เท่าไหร่ คือถ้าเป็นแบบ สามนิ้วเนี่ย แขนเขาก็จะแบบกลางๆนะคะ กลางๆ ถ้าแบบว่าสี่นิ้วเนี่ย แขนเขาก็จะสอบมาหน่อยนึง ส่วนมากที่นิยมใช้ก็คือสี่นิ้วนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะดูตัวที่เราก๊อปเนี่ยว่าเขาใช้แขนหัวแขนลึกเท่าไหร่นะคะ ก็คือเราก็ วางมาเลยค่ะ จาก จากรักแร้นี่นะคะ เราวางตรงๆมาเลย เราจะดูหัวแขนลึกว่าเขาใช้เท่าไหร่นะคะ ของเขาใช้อยู่ที่สามนิ้วครึ่งนะคะ เราก็วัดมาเลยค่ะ สามนิ้วครึ่ง อันนี้หัวแขนนะคะ เราวัดมา เป็นแขนลึกนะคะ สามนิ้วครึ่ง ก็ตีเป็นเส้นตรงๆเลยค่ะ ตีเป็นตรงๆมาเลยนะคะ ตอนนี้ในจุดของ ที่เราวัดวงแขนไว้หน้าหลัง ยี่สิบ นิ้ว ยี่สิบ นิ้วเราแบ่งครึ่งเลยค่ะ ยี่สิบ นิ้วแบ่งครึ่งก็ได้ สิบ นิ้วนะคะ เราก็ จากหัวแขนนะคะ เราไม่ได้วัดจากเส้นนี้นะคะ เราวัดจากหัวแขน ก็ สิบ นิ้วนะคะ ก็ สิบ นิ้ว เพราะว่าเราวัดได้วงแขนหน้าหลัง ยี่สิบ นิ้ว แบ่งครึ่ง สิบ นิ้ว ก็ได้ สิบ นิ้วอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ตีมาเลยค่ะ สิบ นิ้ว ก็ในจุดนี้กับจุดนี้เราแบ่งครึ่งนะคะ ในจุดนี้กับจุดนี้เราแบ่งครึ่งค่ะ ในจุดนี้นะคะ เราตีขึ้นมา ตีเป็นฉากขึ้นมาตรงๆค่ะ ครึ่งนิ้ว ตีตรงมานี่เลยค่ะ เราจะโค้งหัวแขนนะคะ แขน แขนยาว แขนยาวของเขาอยู่ที่ สิบ นิ้วครึ่ง เราก็วัดมาเลยค่ะ สิบ นิ้วครึ่ง ก็ตีเป็นตรงๆไปเลยค่ะ ตอนนี้ปลายแขน ปลายแขนของเขาสิบหกนิ้วก็เป็นแปดนิ้วนะคะ สิบหกนิ้วแบ่งครึ่งก็แปดนิ้วค่ะ เราก็ตีมาเลยนะคะ เราก็ได้แขนแล้วค่ะ คือแขนแขนหลักนิ้วเนี่ยหน้าหลังเท่ากัน เข้าแบบว่าเข้าไหล่ เข้าไหล่เสร็จแล้วก็เข้าวงแขนก่อนแล้วถึงจะเข้าข้างนะคะ แล้วก็ตัดออกมาเลยค่ะ ก็ลองมาวนดูนะคะ เป็นเสื้อที่ใส่สบายๆนะคะ ก็มาวนดูค่ะ คือแขนเนี่ยหน้าหลังเท่ากันนะคะ ตรงไหนก็ได้ ก็ได้นะคะ ก็ได้แล้วนะคะ แขนก็เรียบร้อยนะคะ เสื้อแบบก๊อปใส่แบบสบายๆนะคะ จะเพื่อนๆจะใช้เป็นผ้าลายหรือผ้าขาวก็ได้นะคะ ก็ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ